สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มิตรหมอแคนแฟนเพลงแฟนหมอลำ นะครับ อ่ะทีมงานบ่าวแป้นซาวด์มื้อนี้ได้ลงงานแต่งที่บ้านหนองแคนใหญ่ หมู่ สิบหก ครับพี่น้องครับกับชุด นะครับอ่ะ กลางพี่น้องครับเนี่ย ได้โอกาสพี่น้องนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ ต่อจากงานบวชที่ผ่านมานะครับ จากบ้าน เมืองจันทร์อ่ะมาต่อที่บ้านหนองแคนใหญ่นะครับเสาร์นี้ ที่ไว้เวลานะครับที่ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง สิบเอ็ดนาฬิกาคือ นะครับ อ่ะเสร็จจากงานนี้แล้วนะครับ พอพี่น้องถ้าบัตรนั้นสูงเด้อนะครับบัตรนั้นสูง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับ งานแต่งคือกันนะครับ ขอบคุณไอ้คำพันธ์นะครับ สมพงษ์เนาะที่ให้เอื้นว่าจ้างติดต่อไว้ นะครับอ่ะ ทีมงานบ่าวแป้นซาวด์ได้มารับใส่นะครับบัตรน้องแคนใหญ่มื้อนี้ขอบคุณยายละไมเนาะนะครับที่ติดต่อไว้ตั้งแต่เดือน เอ่อ เดือนมกราคมนะครับเท่าที่ผมคร่าวๆจำได้เนาะ นะครับ ติดต่อไว้เนิ่นๆนะครับ งานนี้มีร้องคาราโอเกะพี่น้องครับ <laughs> นะครับยายละไมว่าจัดหนักนี่เด้อนะ <laughs> นะครับมื้ออื่นชมนะครับลำซิ่งเนาะพี่น้องยามกลางเว้นนะครับ เวลา เอ่อ สิบสองนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพี่น้องครับมื้ออื่นอ่ะมาม่วนมาซื้อน้ำกันแต่ว่ามื้อแลงบอกว่าจัดหนักพะนะ เตรียมความพร้อมให้แล้วเด้อ เอฟ ซี นะครับ อ่ะ เอฟ ซี บ่าวแป้นบ้านหนองแคนใหญ่นะครับหมู่สิบหกครับมื้อนี้ ไปอีกไหมอีกเดี๋ยวบอกเออเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อสะสุดแล้วเอามัดเลย นะครับอ่ะพี่น้องได้พามาเบิ่งนะครับมื้อนี้ นะครับตั้งเสร็จเรียบร้อยเป็นพื้นที่เรียบร้อยนะครับ มาหอดจอดถึงนะครับย่ำสวงสี จากสีห่อนๆจักหน่อยนะครับมื้อนี้ นี่แหละครับเฮ็ดงานนะครับ งานแต่งพี่น้องครับ ชุดเก่าชุดเดิมนะครับ คือเก่าคือเดิมเนาะทีมงานบ่เป็นเศร้านะครับอ่ะ เรียบร้อยไฟเขา ฮะ บ่ต้องใช้ เอาไว้ให้มันค้ำ ไว้ก็คือก็คือมัดนั่นไว้เลยนะไว้ ทำมัดอย่าให้มันโยกทำนั้นนี่ นะครับ อ่ะชุดนี้พี่น้องครับมื้อนี้ อยู่หมองนี้นะครับ เคยเปิด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ที่เคยเปิดนะครับ <laughs> อยู่นี้นะครับ งานหมองนี้นะครับ ได้มาอีกคือเก่านะครับขอบคุณเจ้าภาพเด้อนะครับอ่ะเดี๋ยว สิลองลองเสียงจักหน่อย นะครับ